Killing spree. You have slain an enemy.
術式反転。
ไปเดิมพันมากับยุคสมัยใหม่
An enemy has been slain. Killing spree.
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่การรีวิว Xavier นะครับผมไม่ได้มารีวิวโกโจนะผมแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นฮีโร่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อโกโจเฉยๆ <laughs> โอเคผมจะมารีวิว mage ตัวแรกในช่องนะครับอย่าง Xavier นั่นเองนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเล่นยังไงดียังไงนะครับล่าสุดเนี่ยตัวของ Xavier เพิ่งได้ buff มาเนี่ยทำให้การเล่นมันไหลลื่นมากขึ้นแล้วดอยมองว่ามันเป็น mage ที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็มีประโยชน์ใน teamfight ต่างๆนะโอเคเรามาดูเลยว่าสับ Xavier เนี่ยเล่นกันยังไงนะครับไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่ skill ต่างๆของตัว Xavier ก่อนนะครับ Xavier นะครับจะมี mechanic ในการมุเกตไร้เทียมทาน ครับในส่วนของ passive ไร้เทียมทานนะ Xavier นะครับเวลา skill โดนฮีโร่นะของเลเวลฮีโร่นะครับจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงคล้ายๆท่า passive ของอีนิดเนาะ skill โดนแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าใช้ใส่ creep ไม่ขึ้นนะครับเพราะงั้นก็อันนี้คิดไว้ก่อนนะนะถ้าใช้ใส่ creep วิ่งยังไม่เร็วขึ้นโอเคนะครับแล้วก็เวลาเรา skill โดนฮีโร่เนี่ยทุกๆ1ฮิตเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม stack ให้ Xavier 1 stack นะครับ Xavier มี stack มากสุดคือ3 stack เนาะถ้า skill 1โดนหลายตัวก็นับเป็น3 stack ได้โดน3ตัวก็3 stack นะครับทีนี้พอ stack เต็มนะครับ Xavier จะอยู่ในโหมดไร้เทียมทานนะครับโหมดนี้เนี่ย Xavier จะ skill 1 skill 2ลด cooldown ลง4วินะครับแล้วก็ ulti ลด cooldown ลง36วิประมาณนี้จะเป็นโหมดที่ spam skill ได้ไวขึ้นนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยพอเข้าแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลี้ยงได้โดยการใช้ skill ให้โดนศัตรูนะครับยิ่งใช้โดนศัตรูปุ๊บโหมดนี้ก็จะเข้าได้นานมากขึ้นเรื่อยๆเนาะมา skill 1 cooldown ค่อนข้างไวนะนี่เราไม่ออกของอะไรเลยนะฮะมันก็จะอยู่โหมดนี้ได้ตลอดนะเพราะงั้นถ้าเกิด Xavier เนี่ยตีต่างว่า skill โดนเรื่อยๆเนี่ยตัวของ Xavier ก็จะสามารถอยู่ในโหมดนี้ได้แทบจะตลอดไปเลยนะครับแล้วดอยให้ดู ulti อย่าง ulti อย่างเงี้ย cooldown ก็แค่10กว่าวินะครับในโหมดนี้ซึ่งมันก็จะสามารถเลี้ยงเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะใช้ ulti ได้บ่อยๆเนาะซึ่งไอ้ mechanic เนี้ยเนี่ยตัวการเก็บ stack เนี่ยเก็บกระหลอดได้ด้วยนะเราสามารถเก็บ stack กระหลอดแล้วก็ยิง ulti ยิง ulti ไปเรื่อยๆได้นะครับประมาณนี้อันนี้คืออธิบาย passive ก่อนเพราะจุดเด่นตัวนี้อยู่ที่ passive เลยโอเคเรามาต่อที่ skill หนึ่งกันบ้าง skill หนึ่งของตัว Xavier ไม่มีอะไรซับซ้อนครับคือการยิงกระสุนไปข้างหน้าเนาะยิ่งยิงผ่านนะครับก็จะยิ่งไกลขึ้นเนาะสูงสุดเนี่ยคือ5ตัวนะผมให้ดูระยะผมไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนนะลองลากกัน ไปถึงหน้าป้อมเลย <laughs> ถ้ายิง5เป้าเห็นไหมมันทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับเพราะงั้นก็เป็น skill ที่ต้องยอมรับว่าใช้เค creep ได้ดีมากเนื่องจากระยะมันค่อนข้างดีใช้โดน creep 3ตัวเนี่ยก็ทะลุไปโดนอีกฝั่งได้นะถ้าใช้โดน5ตัวเนี่ยถึงหน้าบ้านเขาเลยนะค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นท่า poke หนึ่งที่ดีเหมือนกันนะแต่ใช้เค creep เป็นหลักนะท่านี้อ่ะประมาณนี้คือท่าหนึ่งนะครับมาดูที่ skill 2กันบ้างครับ skill 2 Xavier ครับเป็นการวางกำแพงนะครับวางกำแพงเช็คพุ่มได้นะถ้าเกิดวางตรงจุดศูนย์กลางโดนกำแพงเนี่ยมันอยู่ในพุ่มเนี่ยก็สามารถเปิดพุ่มได้ดอยทำให้ดูนะสมมติเราใส่บอทไว้นี้ใช่ไหม เห็นปะถ้าเราวางจุดกำแพงเข้าไปตรงกลางก็จะเปิดพุ่มนั้นได้นะครับเพราะงั้นอันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ
trick หนึ่งที่ใช้ได้นะเช่นเราเปิดแบบกลัวแบบอีกฝั่งดักพุ่มเนี้ยก็เปิดเข้าไปอย่างนี้ได้ หรือเปิดไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมองเห็นเหมือนกันไอ้กำแพงนี้นี่ก็จะอยู่5วินะครับอยู่5วิเลยเนาะมีความสามารถพิเศษตรงที่ถ้าเกิดเราวิ่งผ่านก็จะวิ่งเร็วขึ้น 1.2 วินะครับเอาไว้วิ่งเร็วได้นะครับยังไม่พอครับถ้าเกิด skill นี้เนี่ยปะทะเข้ากับ skill ใด skill หนึ่งของ Xavier นะไม่ว่าจะเป็นท่าหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นวงกลมได้นะครับก็วิ่งเร็วขึ้นข้างในได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นศัตรูนะครับศัตรูที่โดนวงนี้เข้าไปก็จะเดินไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ 0.8 วินะครับขออธิบายก่อนวงนี้ค่อนข้างพิเศษมากนะครับตรงที่วงนี้เนี่ยขอแค่ศัตรูเดินมาชนก็ได้นะครับมันไม่ได้แบบว่าทำงานเฉพาะจังหวะที่ระเบิดออกมาเนาะมาทำงานตลอดจนกว่ามันจะหายไปเลยเพราะงั้นมันเป็นวงที่ใช้โซนได้ดีมากนะครับอย่างเช่นแบบบางตัวเป็นตัวที่แบบพลิ้วๆเงี้ยเจอวงนี้เขาเผลอเอาเท้ามาเหยียบนิดนึงเนี่ยโดนล็อกขาเลยนะครับซึ่งก็เป็นวงที่ผมบอกเลยว่าน่ารำคาญมากนะแล้วมัน cooldown ไวนะผมเอา cooldown ให้ดูว่ามันอย่างที่ดอยบอกนะเวลาเข้าโหมดนี้มัน cooldown ค่อนข้างไวนะ8วิกว่าๆนะ6วิอะไรเงี้ยไอผมออกของเต็มๆให้ดูว่า cooldown ถ้าล็อกขามันเท่าไหร่เนาะ สมมติดอยล็อกขามันดอยตึ๊กตึ๊กเงี้ยล็อกขาไปใช่ไหม5วิเนี่ยไอวงที่อยู่บนพื้นเนี่ยก็3วิแล้วนะครับเพราะงั้นมันแทบเหมือนกับว่าเรามีล็อกขาเนี่ยประมาณแบบทุกๆ2วิเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเราใช้โซนได้ด้วยนึกออกไหมเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งที่ดอยมองว่าไอตัว Xavier มันมีคือมันล็อกขาเก่งมากนะ cooldown ค่อนข้างไวนะครับเวลา skill เดินเราก็วิ่งไวด้วยนะครับอะไรประมาณนี้อ๋อผมลืมบอกว่าทุกครั้งที่เรา skill โดนเยอะๆเนี่ย stack ของ Xavier จะอยู่นานขึ้น1วินะครับตามจำนวน skill ที่ใช้โดนเนาะยิ่งใช้ท่าหนึ่งโดนหลายตัวมันก็ยิ่งอยู่นานนี่ผมปั๊มเยอะไปหน่อยมันก็เลยนานผิดปกตินะโอเคนะครับสำหรับ ulti กันบ้างบางคนอาจจะงง ulti มันทำอะไรได้ ulti ตัวของ Xavier นะคือการเล็งลำแสงไปทั้ง map นะครับไปตรงไหนก็ได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยลำแสงมันจะกว้างขึ้นนะถ้าเป็นร่างอัปเกรดแต่นี่คือลำแสงเท่าเดิมตลอดเนาะมันเปลี่ยนแค่ cooldown ของ ulti ดีขึ้นเวลาเราอยู่ในร่างอัปเกรดนะครับก็ไม่มีอะไรครับเป็นการซูมระยะไกลนะครับแค่นี้เองนะครับก็เอาไว้ poke เอาไว้ตอดเอาไว้เปิดพุ่มได้หมดนะครับอย่างที่ดอยบอก cooldown มันค่อนข้างนานใช่ป่ะแต่ถ้าเราเข้าโหมดนั้นปุ๊บนะสมมติเข้าโหมดปุ๊บนะ cooldown มันลดไป36วิทันทีเลยเราก็สามารถใช้ ulti ได้ต่อทันทีไหม cooldown มันจะค่อนข้างไวมากๆนะครับถ้าเราเข้าโหมดได้บ่อยๆเนาะอ่ะประมาณนี้และอย่างที่ดอยสอนไปนะครับก็คือตัวนี้สามารถตอดหลอดเล่นเพื่อยิง ulti ได้สมมติดอยอยากจะตอดยิง ulti เล่นใช่ไหมดอยก็ตอดหลอดเล่นไปนะครับ ulti ดอยก็จะ cooldown 10วิกว่านะเห็นไหมมันแบบ cooldown แป๊บเดียวเนี่ยดอยก็ยิงหลอดเล่นไปนะครับแล้วก็เติม stack ไปด้วยนะครับแล้วก็ยิง ulti เช็คไปเรื่อยนะครับเห็นไหมมันก็จะสามารถเลี้ยงไว้ได้เรื่อยๆเนาะบางคนอยากรู้ว่าพี่แบบไหนเก็บ stack ได้ดีสุดนะครับก็คือกด1กับ2นะครับให้โดน3ฮิตเนาะมันก็จะเก็บ stack ได้นานสุดนะครับประมาณนี้ มีแค่นี้โอเคผมสอน combo ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับ combo เนาะก็คือตัวนี้เนี่ยโดย basic เนี่ยถ้าเกิดเราใช้1และ2แยกกันเนี่ยเราจะได้แค่2 stack เนาะเราใช้ดู1ใช่ไหม2ใช่ไหมมันได้แค่2 stack ครับซึ่งมันก็จะไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่นะครับต้นเกมก็จะอ่อนมากนะกว่าจะเข้าร่างโหมดนั้นได้ถูกไหมแต่ผมดอยมีวิธีให้คือถ้าเกิดเราไล่สวยๆมันก็จะสามารถเก็บ3 stack ในชุดเดียวได้โดยใช้แค่ท่า1ท่า2นะครับวิธีที่ชัวร์ๆสำหรับดอยนะครับก็คือใช้ท่า2ถึงระยะพอดีนะครับโดยที่ท่า1ผ่านตรงกลางนะครับประมาณนี้ มันก็ได้3 stack พอดีทันทีนะครับเพราะว่าศัตรูโดนท่า2 damage จากท่า2รอบหนึ่งใช่ไหมโดนท่า1พุ่งผ่านแล้วก็โดนล็อกขาก็จะกลายเป็น3 stack พอดีซึ่งถ้าเกิดอีกฝั่งมีหลายตัวมันก็จะใช้ง่ายขึ้นเพราะเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นหลังจากนั้นก็เก็บ stack ได้แล้วทีนี้ก็ลำไปเลยครับทีนี้คุณจะปาอะไรก็ปาไปได้ตลอดนะครับเพราะงั้นเหมือนกันวิธีการเลี้ยง stack เนี่ยถ้าเกิดคุณมี1 2เนี่ยก็กะจังหวะใช้พร้อมกันแบบ1กับ2อะไรเงี้ยก็จะได้ stack ที่ดีที่สุดนะเลี้ยงได้3วิก็คือใช้โดนทุกจังหวะนั่นเองโดยรวมเนี่ยก็สแปม1ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสแปมนะครับประมาณนี้วิธีการเล่นเบื้องต้นมีแค่นี้อ่ะแล้วผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการจังหวะล็อกขาเนี่ยคุณสามารถ1ไปก่อนแล้ว2ทีหลังได้นะครับแล้วมันไกลด้วยนะสมมติผมอยากล็อกตัวที่อยู่ตรงนั้นถูกไหมผมล็อกงี้ได้นะ เห็นปะวงล็อกค่อนข้างไกลนะเกือบสุดจอเลยอีกฝั่งก็ jump scare นิดนึงแต่ข้อเสียของท่านี้คือท่าหนึ่งมันไม่ค่อยไกลเนาะมันก็จะได้แค่นั้นแหละนะครับ มันก็จะไปไม่ค่อยไกลนะท่าหนึ่งนะครับประมาณนี้ combo เบื้องต้นนะครับสำหรับการ burst ทั่วไปก็คือ1 2 ulti นะครับแค่นั้นจบ นะ แค่นี้นะครับ combo นี้ต้องยอมรับก่อนไม่แรงผมเล่นมากี่รอบแล้วไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ burst ได้ระดับหนึ่งนะครับใน teamfight ก็ถือว่าจ่าย damage ได้ค่อนข้างดีเพราะมัน AOE ค่อนข้างกว้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบตูมอะไรเงี้ยก็สวยอยู่นะครับก็ฝึกใช้กันได้มา combo มันมีแค่นี้ข้อเสียของตัวนี้คือไม่มี skill เอาตัวรอดเลยนะครับไม่มีเลยเพราะงั้นต้อง adapt การใช้ skill 2ให้ดีเนาะ skill 2เนี่ยผมมองว่ามีประโยชน์มากเวลาเจอตัวล้วงบางทีเนาะไล่ใส่ตัวเองก็ได้นะครับข้อแรกคือทำให้วิ่งไวข้อที่2คือเราสามารถ1ซ้ำเพื่อให้กลายเป็นวงเพื่อวิ่งไวได้ใช่ไหมสมมตินะครับคุณโดนประชิดตัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไม่รู้จะหนียังไงนะให้คุณ2อัดไปเลยนะครับ2อัดตัวเองแล้วก็1แล้วก็วิ่งเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เราล็อกขาแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นได้เนาะในกรณีฉุกเฉินนะครับไม่ว่าคุณจะเจอตัวพลิ้วแค่ไหนมันโดนล็อกขาเราก็มีโอกาสหนีมากขึ้นนะแต่ก็นั่นแหละครับ position สำคัญสำหรับตัวนี้นะครับประมาณนี้โอเคมาดูเรื่องไอเทมกันบ้างไอเทมตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามาเว support จ๋าๆนะเราออกเป็นรองเท้าลด cooldown ลด cooldown 10%เนาะได้สมุดเพิ่มลด cooldown กลายเป็น 45%หมายถึงว่าเพิ่ม maximum cooldown เรากลายเป็น 45%เนาะทำให้เรา spam skill ได้บ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ออกตัดเลือดให้ทีมเนาะมีตัดเลือดแล้วทีมก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับมีเป็นตัวของโคมประธานพรเนาะเอาไว้ตอดเลือดแท้งแล้วก็เอาของกันตายชิ้นหนึ่งของกันตายกับไอตัวของกระทาเจาะเวทเนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับถ้าเกิดคุณแบบโดนหนักหน่วงมากๆนะครับคุณสามารถเอาขนนกฟินิกซ์มาก่อนได้นะครับแต่ว่าสมมติคุณเจอแท้งออกกันเวทเยอะแล้วคุณตอดไม่ค่อยเข้าอยากได้เจาะเวทก่อนก็ได้เช่นกันผมมองว่าของที่ fix เนี่ยน่าจะประมาณแค่3ช่องแรกมากกว่านะครับนอกนั้นก็สามารถปรับได้หมดเลยนะสำหรับตัวของ Xavier นะครับประมาณนี้ก็สำหรับ emblem เราใช้เป็นเซตของสายเวทเนาะมันก็จะมีลด cooldown ให้มีพลังเวทให้มีเจาะเวทให้นะครับโดย emblem ตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวของโกธาไร้คาตายนะครับก็มีการเพิ่ม damage นะครับ 4% ของเป้าหมายนะครับแล้วมีการฟื้นฟู mana ได้ด้วยนะครับมันก็ทำให้เราทั้ง poke ได้นะแล้วก็รีเลือดได้อันเล็กเนี่ยใส่เป็นเจาะเกราะมานะแล้วก็เป็นของลดราคาไอเทมนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะหิว mana มากๆต้องออกหนังสือให้ได้ไวๆนะไม่งั้นจะลำบากนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ตัวอย่างกันเลยดีกว่าซับ Xavier เนี่ยมันเล่นกันยังไงว่าอาจารย์โกโจตัวนี้นะครับไปรับชมกันเลย Richmanshop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม MLBB ที่เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมบริการตลอด24ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กเกจฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุด 25% มีช่องทางการชำระที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่ SPayLater ต้องที่นี่ที่เดียว Richmanshop เท่านั้น
Smash them!
Xavier กับเฟสลินมันเป็นญาติกัน วะทำไมชุดมันธีมเดียวกันเลยวะขาวฟ้าขาวฟ้า
All troops deployed!
逃がさん。
Enemy missing.
真実にたどり着くまで10年もの月日が経ってしまった。
เรามิ่งผมไปยืนบนนะเนี่ย
カラス？ふん、不愉快な連中たちだ。
First blood. Sorry. An enemy has been slain.
Enemy battle spell on CD.
สภาพผมตอนฝึกเล่นใน jungle เอ๊ะ <laughs> วิ่งเล่นใน
Enemy reached level 4.
境遇？ふん、
An ally has slain the turtle.
偽 善者の傀儡様の道具に過ぎないのだろう。
Killing spree. You have slain an enemy.
この程度か？
Double kill. Request backup.
มานาไม่พอใช้งานทุกทีเลยวะแต่ก็ต้องใช้รองเท้าคือดาวอะใช้รองเท้าอื่นมันช้าไปไม่ทันกิน
Killing spree.
光の裁きを受けろ。魔力
Double kill.
ได้สมุดมานาพอดีเลยเป็นจังหวะ timing ที่พอดีเวลาเกมนำสมุดมาแล้วก็มานาเด้งแล้วเราก็รอด
Launch attack.
โอเคอยู่นู่น
俺の目をごまかせる者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単にいかないようだ。光の裁きを受けろ。来い。
Request backup. An ally has slain the turtle.
Launch attack! Mega kill!
光の裁きを受けろ。
Double kill!
งั้นผม บุกหนักสุด
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
逃がさん。光の裁きを受けろ。
Enemy has been slain.
เอาวะพอเกมไม่ตาม
Your team destroyed a turret.
เฮลเคิร์ดมันก็ไม่แรง ไปอย่างงี้
奴らのいない方が世のためだというのに。
Your team destroyed a turret. Launch attack!
悪あがきは光の裁きを受けろ。
Monster kill! Launch attack!
Sorry, bro.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
光の裁きを。
Shut down.
ปิดไฟแล้วไงเมื่อกี้ รูบี้น่าจะ skill หนึ่งไม่โดนนะ มันฉลับไป
現実とちゃんと向き合わないといつまでも囚われたままだ。
Rampage. Shut down.
立ってしまった。
Initiate retreat. Launch attack!
光の裁きを受けろ。
ต้องระวั งเฮลเคิร์ดอยู่ดี
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
โอ้โห
Been slain.
ตายเลย
カラス？
Launch attack!
不愉快な連中たちだ。
Your team destroyed a turret. Our turret is under
教会？光の裁きを受けろ。
You have slain an enemy. An ally has been slain. Initiate retreat.
ยังอยู่กับแท้งนะ
灰になるがいい。
Killing spree.
これでお手上げか。奴らには光の裁きを受けろ。
An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down. Our inhibitor. Initiate retreat. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Initiate retreat. Ult is ready.
光の裁きを受けろ。
Launch attack. Initiate retreat.
光の 裁きを受けろ。
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Request backup. Monster kill. Initiate retreat. Shut down. Initiate retreat.
Sorry.
Ally has been slain.
Don't give up. Let's try again.
感謝。
Launch attack.
笑わせるな。
Lord Slayer!
Initiate retreat. Initiate retreat.
รูบี้อ่ะ
間抜けな味方ほど光の裁きを受けろ。
Solo kill!
Your team destroyed a turret.
Superb control!
มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะตอนนี้
An enemy has been slain.
มันสั้นเล็กเหลือเกิน
Enemy killing spree.
<laughs>
Victory!
มันมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะน้อง สิ่งที่ต้องปาแม่งเยอะไปหมดเลยแต่ผมได้ปาเพลินอยู่โอ้โหตัวเนี้ยเข้ามือนะเล่นยังไงก็เข้ามือตอนเนี้ย 37%เนี่ย เรา CC ไปต้อง 26%ด้วยตันเยอะมากเลยครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวอาจารย์โกโจของเราในวันนี้หรือซาเวียนั่นเองนะฮะก็สำหรับซาเวียเนี่ยอันนี้เป็น mage ตัวแรกที่ดอยเล่นแล้วรู้สึกเข้ามือที่สุดแล้วเป็นตัวที่สไตล์ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคุณปู่ไฟอีกนิดเนาะด้วยความที่มัน 1-2 stun เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่ skill แล้วโดนแล้ววิ่งเร็วเหมือนกันอีกนะฮะ mechanic ที่การใช้ skill โดนยิ่งใช้ skill ลด cooldown ได้บ่อยๆเนี่ยก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โซนค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็บอกเลยว่ามีประโยชน์ใน team fight มากๆนะมันล็อกขาได้ค่อนข้างบ่อยมากใน fight หนึ่งแล้วก็ล็อกขามันเนี่ยหลบยากเนาะเนื่องจากมันอยู่บนพื้นค่อนข้างนานเนาะทำให้ดอยมองว่าตัวนี้มีประโยชน์มากๆเวลา team fight ข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่ซาเวียมีนะครับคือโดนล้วงง่ายมากนะถ้าเกิดเรายืนไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะโดน assassin ฝั่งเข้ามาล้วงได้ง่ายๆเนาะเพราะ skill ตัวรอดค่อนข้างน้อยนะล็อกขาก็ไม่ได้ stun นะครับถ้าเกิดยืนไม่ดีเนี่ยคุณก็อาจจะโดนฆ่าก่อนใน fight ได้เนาะแต่บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ตายเนี่ยคุณอาจจะได้ spam skill รัวๆและอีกฝั่งก็จะหงุดหงิดมากนะเพราะว่า skill มันไกลล็อกขาได้เยอะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะสำหรับอาจารย์ซาเวียนะครับหากกันเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นหรือเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน